สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นอนุบาล1/2โรงเรียนราชมนตรีทุกๆคน เด็กๆ พอจะจำได้กันไหมคะว่า เรามาเจอกันเป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่กันแล้วคะ ถูกต้องค่ะ เรามาเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 28 แล้ว และสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ชื่อว่า เครื่องมือเครื่องใช้ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในวันนี้นะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าใน 5 วันนี้ เราต้องเรียนเรื่องอะไรบ้าง วันที่ 1 เครื่องใช้ภายในบ้าน วันที่ 2 เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำสวน วันที่ 3 เครื่องมือเครื่องใช้ในการก่อสร้าง วันที่ 4 ประโยชน์และโทษของเครื่องมือเครื่องใช้ และวันที่ 5 การดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ วันที่ 1 เครื่องใช้ภายในบ้าน เอ๊ะ ไหนมีเด็กคนไหนพอจะรู้ไหมคะว่า เครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านนั้นมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆไม่รู้ เดี๋ยวตามครูแอมไปกันเลยค่ะ 1. ไม้กวาด ไม้กวาดไว้ใช้ทำอะไรลูก เวลาที่พื้นบ้านของหนูเต็มไปด้วยฝุ่นหรือมีความสกปรกใช่ไหมลูก เด็กๆก็ต้องใช้ไม้กวาดนี่แหละค่ะ กวาดฝุ่นต่างๆออกให้สะอาด หรือแม้แต่เศษกระดาษเล็กๆน้อยๆที่ตกหล่นตามพื้น ก็สามารถใช้ไม้กวาดกวาดได้นะคะลูก แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ห้ามให้ไม้กวาดโดนน้ำเด็ดขาดนะคะลูก เพราะถ้าไม้กวาดโดนน้ำแล้ว ก็จะทำให้ไม้กวาดของเราพังหรือเสื่อมสภาพเลย ภาพที่ 2 ไม้ถูพื้น ครูเชื่อว่าเด็กๆบางคนนะคะ อาจจะรู้ว่าไม้ถูพื้นเขาเอาไว้ทำอะไร ถูกต้องค่ะ ตามชื่อของเขาเลยลูก เขาก็เอาไว้ถูพื้นนั่นเอง ถ้าเด็กๆอยากให้บ้านนะคะ สะอาดมากขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่เด็กๆกวาดบ้านแล้ว เด็กๆก็ต้องถูพื้นตามอีกทีนะคะลูก พื้นของบ้านเราก็จะได้สะอาดมากขึ้น นอกจากนี้แล้วนะคะลูก ไม้ถูพื้นของเรานะคะ ยังเอาไว้ใช้เมื่อเวลาที่น้ำหกใส่พื้น แต่สิ่งสำคัญก็คือ เด็กๆไม่ควรถูพื้นก่อนกวาดบ้านนะคะลูก เพราะจะทำให้ไม้ถูพื้นของเรานะคะลูก เปื้อนฝุ่นแถมยังไม่สะอาดอีกด้วยนะคะ 3. ไม้ขนไก่ เครื่องใช้ชนิดนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าเขาเอาไว้ทำอะไรลูก เอาไว้ใช้สำหรับปัดฝุ่นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นที่เกาะอยู่ตาม ตู้เสื้อผ้า ตู้เย็น ชั้นวางของ หรือชั้นวางโทรทัศน์ทีวีต่างๆ เด็กๆก็สามารถนำไม้ขนไก่นี้ไปปัดฝุ่นออกได้นะคะลูก แต่สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือ ห้ามเอาไปปัดที่พื้นห้อง หรือไปกวาดฝุ่นที่พื้นห้องนะคะลูก เพราะอุปกรณ์ที่ใช้กวาดห้องได้นั่นก็คือ ไม้กวาดนั่นเองค่ะ 4. ไม้กวาดหยักใย ไม้กวาดหยักใยนะคะ เราก็จะเอาไว้ใช้สำหรับ กวาดหยักใยหรือที่เราเรียกว่าใยแมงมุมนั่นเองค่ะ ใยแมงมุมนะคะ เขาก็จะเกาะอยู่บนผนังบ้านของเรา ซึ่งอยู่สูงมากๆเลยลูก เด็กๆไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจึงจำเป็นที่จะต้องใช้ไม้กวาดหยักใย เพราะด้ามจับของไม้กวาดหยักใยนะคะลูก ก็จะมีลักษณะยาวกว่าไม้กวาดธรรมดานะคะ เพื่อที่จะสามารถกวาดหยักใยที่อยู่บริเวณพื้นที่สูงได้นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะลูก ก็ยังมีเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ที่อยู่ในห้องครัว อย่างเช่น กระทะ ตะหลิว หรือหม้อต่างๆ ที่ใช้สำหรับประกอบอาหารนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะลูกก็จะเป็นเครื่องใช้ภายในบ้านเช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนไปแล้ว เด็กๆเข้าใจไหมลูกว่าเครื่องใช้ภายในบ้านนั้นมีอะไรบ้าง และใช้สำหรับทำอะไรบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ